โอ้โหจะนกอีแพรดแถบอกดำหรือว่านกหางพัดนะ โอ้โหวันนี้เขาเล่นลมนะฮะเล่นลมแบบเพลินๆนะ เพราะว่า ลมแรงวันนี้นะ โดดไปโดดมาอย่างมีความสุขแล้ว สวยงามฮะมุมนี้โอ้โห ดูแล้วน่ารักเลย ดุกดิกดุกดิกนะฮะน่ารัก ดูฮะ เห็นพฤติกรรมเห็นอากัปกิริยาเขาแล้วมันดูน่ารักฮะ อันนี้เลยเก็บ ธรรมชาตินะพามาชมนกยามเช้ากันนะ สุขใจกับน้าเล็กไปทุกวันทุกวันแบบนี้แหละ นี่แหละนก อีแพรดแถบอกดำนะฮะ โอ้โหดูใกล้ๆกันนะ นานๆจะอยู่นิ่งๆให้จับภาพแบบนี้ฮะ นะ เห็นแล้วน่ารักมากเลยฮะ นกหางพัดหรืออีแพรดแถบอกดำนะ ไม่เบื่อฮะอย่างเงี้ย เห็นตรงแถบอกใช่ไหมตรงคอ โอ้ ให้เก็บภาพนานเลยโอ้ สุดยอดเลยฮะสุดยอด เนี่ย นางแบบเราอยู่ในธรรมชาติเนี่ย การที่เราจะจับภาพเขาได้แบบนี้เนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะ น้าเล็กก็พยายามนะอยากจะเก็บภาพ นกต่างๆมาให้ชมกันนะ นกที่อยู่ในแถบของ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย บินไปบินมานะ กลับมา นั่งจุดเดิมนี่ไปละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ